สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้สีนุ่นก็พาพี่น้องมาอัปเดตดอกโคกหนองนาไอนี่เนาะว่าเอ็ดฮอดใส่แล้วเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศโคกหนองนามื้อนี้ว่าเป็นจังไดแน่แล้ว ไปพี่น้องเดี๋ยวสีนุ่นพาไปเบิ่งเลาะเบิ่งเนาะไปกันเลยนี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
กำลังล้างสระ
โอ้ล้างสระ
สระว่ายน้ำให้น้องทีเดียวค่ะ
อืม สิบ่ได้ลงรอยนำกันบ่น้อ
สระว่ายน้ำครับ
<laughs> เป็นได้เย็นนี่แหละเนาะ
เตรียม เตรียมชุดมาอยู่บ่
ไอ้บ่าวเอ๋ได้สาระน้องกันบ่ นี่
หนาว
<laughs> ก็จะเย็นเนาะก็จะเย็นเนาะ
ไม่ได้หรอก ฮอนเป็นมือครับมันนี่ที นี่แหละครับนี่แหละ จะร้องสาวน้ำไหม
นี่ บรรยากาศมื้อนี้ ไอ้ปิ่นว่ามันสิได้เล่นน้ำอยู่บ่เนาะมื้อนี้ <laughs> นี่นางเอกของไอ้นี่นะ
อะไรซุ้มอยู่กันต้องเอาแทบอ่ะ
ที่ตัวที่มาจากปูนก่อน
เอาเอาปิดนี้มาได้บ่นี่
ฮะ
ปิดนี้อะไรมาได้บอกที่มันไหลลงเลย เอาแนวอัดไว้
ยัดยัดเอาไหมไอ้บ้า
มันพอไหลลงเลยเลย มันไปอยู่ในทอซื่อ ไปอยู่ในทอซื่อ เป็นที่ปลายแรกก่อน
ที แอล เอ็นหยังน้อง ที แอล นะ หืม น้อง ที แอล เอ็นหยังมื้อนี้เป็นแม่ค้าบ่ ที แอล เอ็นหยังมื้อนี้
ทำอาหาร
ทำอาหารอ๋อ ทำทำอีหยังมื้อนี้อาหาร เมนูอีหยังเนาะ
ทำ น้ำปั่นมะนาวโซดา
โอ้ขายแก้วละจักบาทนี่
สิบบาท
อืมไหนน้อง ที แอล ทักทายแฟนๆจี สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ หนูก็กำลังทำน้ำปั่น
นี่ อืมค่ะชื่อชื่อร้านว่าอะไร
ร้านชาเขียว
ชาเขยา
จ้า
อ๋อ
จ้าพี่
โอ้ใส่ปลาหมึกพร้อมบ่น้ำปั่น <laughs> นี่ โอ้มีหนังสือภาษาอังกฤษด้วย
อันนี้เอาไว้สั่งอาหาร
เนาะ
เปิดได้เยอะเลย อืม
เมื่อคืนนอนดึกบ่น้อง TL นะ
ดึกค่ะ
อืม อันนี้ใส่อะไรใส่น้ำตาลบ่ <laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ อืม หอยเชอรี่ใหญ่หรอบ่หอยเชอรี่น้อง TL หืม
แล้วค่ะ ใหญ่แล้ว
อ๋อ นี่บรรยากาศแบบมันนี้ แดดแห้ง โอ้เบ้าเอเพิ่นซิมือแล้วตัวนี่พี่น้องนี่
ครับครับครับมื้ออื่นครับ
อ๋อคือนอนผู้สาวแล้ว <laughs> อ๋อ
ไป ไปเฮ็ดภารกิจครับ เพราะว่า นัดเพิ่นไว้ว่าเราสิสิเฮ็ดไฟระบบไฟฟ้าให้เพิ่นครับ
อ๋อ
ก็คือต้องไปสานต่อทางพู้นให้มันเสร็จก่อนแล้วสิกลับมาเยี่ยมอีกครับ
อ๋อ เฮ้ย <laughs> จ้าขอบค่ะนี่บรรยากาศวันนี้เนาะพี่น้อง
<laughs>
แดดอยู่ในทรงแดงแล้ว สินนก็ มาเบิ่งน้องเถียวน้องเถียวว่าแล่นมาหาเลยมาฮอดวัน วันนี้หนูทำอาหารขายเห็นปะ ทำเมนูอะไรแล้วนี่น้องเทียวนะ หืม
เมนูอัน
เอ้า เฮ็ดจ้อย <laughs> เทไหมเทไหม แม่ค้ามือใหม่เนาะเนาะแม่นบ่ นี่
เทน้ำมันไป
อืม
น้ำกุ้งทะเล
อืม มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตพร้อมเนาะโคกหนองนาว่าเป็นจั่งใดแน่แล้วเนาะก็พาทุกคนกับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะมื้อนี้ว่าเป็นจั่งใดแล้วไปกันเลย
อย่างบ่ สองแท่งปูนสองแท่งมันที่ไม่ว่าว่าเดียวนะเปิดอันเดียวกันละ
อร่อยไหม เคยกินไหมขนมอันนี้
ไหนชิมสิ
เคยกิน
ขอชิมหน่อย
<laughs>
มันแซ่บมองไหน ไหนชิมสิ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ
เนี่ยแรงดันมันแบบ
มันเป็นลูก
มันมีช่องอากาศแล้ว
ชิมหน่อย
อร่อย
แม่นบ่
เป็นลูกผลไม้
พ่อเฒ่ามาแต่ไสพ่อเฒ่า
วันถ้าเอามาเดินเฮิรนบุละเอาเนื้อมาให้หมู
อ๋อ อ๋อ
เรามาตรวจงาน
เรามาเปิดงานเนาะ
ได้เพิ่นสิแรงเนาะมื้อนี้
มา เอาเมีย
อืม นี่บรรยากาศวันนี้การซุ่มแซวกันเน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามากินขนมกินขนมโอ้ว่ามีแคล
าะ อืม กินยังนั่นไอ้นี่กินยังนั่น
มักโบ
มักโบของมักโบเนาะ
บักโบบักโบ
แซ่บบ่มักโบมันสุกแล้วบ่ยามมักโบบ่
เอาก็เนี่ย
มักโบแก่
ยามนี้
บักโบว่ะ
อ๋อ
มักโบแก้
มักโบ
กินกินกินในมัน
มาได้เอเอิ้นว่าหยังมักโบคือกันอยู่บ่มักบัวมักโบ
บักบัวครับ มาบัว บัวนี่แหละครับ บ้านนิพนธ์ บ้านบ่าวเอกเสียเสียแบบนี้กับกับหมูอยู่บ้าน
นะ
เออคือกันอยู่บ่ บ่
เออ
เอาใส่ไหนออกนะ
เอากระแสในมันขม
อ่าอ่าอ่าแม่น
กินไหมน้องนุ่นนะ
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้
หัวโบ
กับหมูนะ
มักโบ
เขากสิพากันเอานี่ละอ่อนนะครับอ่าบ้านอาทำไหม เอา
เออ
ถ้ามันไม่แก่ไม่ต้องเอาออก
บ่
มันจะหวานเนาะถ้ามันแก่มันสิ
ถ้ามันแก่เอาออกมันขม
บ่
ขม
อืมถ้ามันเขียวเนี่ยแสดงว่ามันขมถ้ามันเขียวอ่อนๆเนี่ยมันกินได้
อืม เป็น
อืม
เป็นเบสเตอร์สไหน
ไอเอเอาออกหมดเลยบ่
จังมาครับ
อ๋อ
อัน
อืม
หมูอยู่บ้านพาเห็ด
อ๋อ
บ้านมันเห็ดแต่ทางพุ่นเสด็จกันเลยก็เลยถามทางนี้ว่าเห็ดคือกันบ่เสด็จกันเลยถาม
อืม มันแก่จังเอสทางพี่เซอร์มันขม
บ่ แม่นแม่นครับแม่น
นี่
ความเพิ่นนี่แหละ
ซุ่มแซวกันยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง
ครับ นี่แหละครับนี่แหละครับเห็นงานเมื่อยครับ
<laughs> ใช่
เอาเลยครับอ่าอ่าเอาเลยอ่ะ
นี่
อ่ะกินเลยอ่ะ
เราจะไปซิมเบิ้งให้อีแม่ซิมนำนะมักโบ
มักโบมาแต่ไส
มักโบ ซิมเบิ้งว่ามันจะเป็นอะไร
มันก็แซ่บแล้วอีหล่าเอ้ยเอ้า
<laughs> เอาอีแม่ซิมเลย
อื
ขมปะ
มหวาน
มันกำลังสุกบ่
อืม
ยังบ่แก่เนาะ
มันพอดี
เนี่ยให้นรดซิมน้ำกันมักโบ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าค่ะ
อ้าว
นี
ของกินดีมีหน่อยมันจนใจคือสิแบงโบราณว่า
่ <laughs> เออ
ต้มต้อย
น้อง TL กินนี่บอบอกบัว
เออ ของเมืองนอก
กินไหม
เขาขายโคคาโคล่าอยู่แล้วแต่บ้านเขา
แกะมายังไม่กิน ขมมะ
โคกนี่มันไอ้นี่ซื้อ
ขมมะ
ไม่
ไม่ขมอ่ะ อืม
แป๊บซี่กับมาตาหลง
นี่
ยังไงครับ
โอ้มีเป็ดน้อยเล่นนะหมอมีเป็ดน้อย
แม่ลูกเล่น
ตอนนี้บ่เกินเบา
อืมบอได้เอาซุปมาเป็ดเนาะ
ตอนนี้บ่เกินสามใจ
<laughs> มีเป็ดน้อยมานำบ่
แม่ง
อืม
ต้องโหลดไหมวะ
บ่เกินสามใจครับตอนนี้
นี่ บรรยากาศวันนี้
ไปเอารถไถมาเฮ็ด
เย้มีเสียงโอ้อีเมลคือใส่ซื้อผ้าขามงามให้เนาะ
ใส่แว่นตาก้อนมีเห็นลูกสาว
อย่าว่าเถอะ เย้โอ้เล่นน้ำเย็นไหมเย็นไหม มามาโชว์ว่ายน้ำแล้วหนึ่ง <laughs> เอ้ไหนชวนแฟนมาเล่นน้ำด้วยกันเร็ว เอ๊ะ นี่ เย็นไหมคะ ชวนพี่นุ่นเลยพี่นุ่นดาวชุดมาเปลี่ยนด้วยเลย
เย็นสบาย
<laughs> เออเย็นสบายใช่ไหม เนาะ เออ ไหนรีวิวสิน้ำเย็นบ๊โอ้สนุกเลยเย็นเลย
เย็น อุ่นมากเลย
อืมไหนชวนแฟนมาเล่นด้วยกันเร็ว
นี่ลอยมือ
เออนี่
เพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะคะ
นี่ <laughs> นี่ สระว่ายน้ำจะให้ปล่อยปลาหรือเปล่าหืมให้ปล่อยปลายี่บ่
ยังค่ะ
ยังไม่ให้ปล่อยอ๋อ
หนูไม่ให้ปล่อยเพราะว่าหนูจะเอาไว้เล่น
อุ้ยมันจะเปื้อนนะ อ๋อโอเคเอาไว้เล่นก่อน
เป็นสระว่ายน้ำหรือปูกระเบื้องนะ
เออใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำให้น้องทีแอล นี่ <laughs> สนุกใหญ่เลยโอ้ โอ้ โอ้ทำความสะอาดแล้ว นี่ ถ่ายบรรยากาศยามแลง เฮากับพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ โอ้ วังชาวบ้าน นี่วังชาวบ้านโอ้ยกำลังจะใหญ่แล้วก็มีคิตตี้มานำ เฮากับเบิ่ง เฮากับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศอัปเดตเนาะว่าอั่นช่วงแลงนี่บรรยากาศบรรยากาศมันเป็นจังเลยเนาะ นี่ นี่บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้นี่อนาคตน้องเซิงก็อยากเอ็ดคือกันโคกหนองนาอาจจะเป็นอยู่โคกอยู่วาริดเนาะที่ขึ้นขึ้นไว้เนาะพี่น้องนี่เราก็มี แครอทกับคิตตี้มานำ นี่ บรรยากาศ นี่ อืม โอ้ลมลื่นอีหลี นี่บ่อน้ำอย่างกับเป็นเลขแปดเนาะเลขแปดนี่ความหมายมันดีได้แปล infinity เป็นความสุข ไม่รู้จบเนาะประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งหานพูน นี่ นี่เดี๋ยว คลิปนี้กะอันไปแล้วเด้อพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราซื้อนำเด้อแล้วก็ถ้ามีคำแนะนำอย่างก็คอมเมนต์ได้เด้อเดี๋ยวเสียเข้าไปอ่านเบิ่งเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายดูแลสุขภาพได้เด้อทุกคน
อย่าลืมกดติดตามช่องสีนุ่น Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ปิดร้านไปกับแม่ค้าน้อยมื้อนี้บ๊ายบาย